พี่น้องพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้ข่อยสิพามาเอาบักม่วงอีกแล้ว บักม่วงเต็มเลยค่ะ แก้วขมิ้นนะคะทุกคน แก้วขมิ้น
แสดงว่าไม่ได้ปลาผลไม้
คุณน่ะ สองหน่วยเกือบโลหนึ่งค่ะ หน่วยใหญ่แฮง
ซึ่งมันทั้งนกน้อยซึ่งทั้งนกยูง
ธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะทุกคนบักม่วง เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งก่อน บักม่วงนะคะ อันนี้คือสวนผลไม้นะคะ สวนสวนผลไม้ บักม่วง บักม่วงน้อยนี่สุกแล้วพี่น้องโอ้ยมันร่นเองเด้อนี่ไม่ได้บิดเด้อนี่ น้อยนี่เห็นไหม จับซื่อๆกับล่น พี่น้อง ขวนมันล่น เนี่ย มะม่วง ฝุ่นเต็มต้นด้วยค่ะ นี่ถ้าบักม่วงนะคะเต็มเลยนะ เสียงนกเสียงกาห้องแจ้ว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  โอ้พุ่นน่ะเบิ่งน้อยนี่ด้วยนะกระลอกกินเต็มแล้วพุ่นน่ะ พี่น้อง
ไม่แห้งหวะ
เออ ก็สิหวานได้พี่น้องมึงต้องห้อยกระลอก นี่ หวานแห้งเลยนะเห็นว่านะ มะม่วงสุกธรรมชาตินะคะสุกคาต้นนี่หวานสุดยอด กระลอกมาจอกินเลยพี่น้อง
นี่ของเราท่าไปด้วย
โหระพาไม่มีอะไรกินกับวันนี้ เดี๋ยวเอามะม่วงก่อนนะคะ เอาหาหน่วยสุกก่อน หาหน่วย เดี๋ยวนะ สุกวะนี่ หน่วยหน่อยๆอ้วนล้วนอีกแล้ว มันล้วนเองนะไม่ได้ไม่ได้บิดนะพี่น้องนะมันสีสุกแล้ว มันเลยล้น ขวนเน่า คุณอายุข้างล่างพี่หน่วยบักเยอะเลยพี่น้อง มีผ้าหน่วยหน่วยนี่หน่วยบักเยอะเลย อึบ อึบ ไป แต่หน่วยบักเยอะเลยค่ะ โอ้บักฮุ้งกับกำลังดก